22 มหานิบาต 1. เตมิยชาดก ว่าด้วยพระเตมีโพธิสัตว์ เทพธิดาผู้เคยเป็นมารดาพระโพธิสัตว์ในอัตภาพหนึ่ง ปลอบพระโพธิสัตว์ให้สบายพระทัยแล้วจึงกล่าวว่า ท่านจงอย่าเปิดเผยตนว่าเป็นบัณฑิต จงให้คนทั้งปวงรู้ว่าเป็นคนโง่ ขอให้คนทั้งหมดจงดูหมิ่นท่านเถิด ความประสงค์ของท่านจักสำเร็จได้ด้วยอาการอย่างนี้ พระเตมีโพธิสัตว์กลับด้วยความสบายพระทัยตามคำของเทพธิดานั้น จึงตรัสว่า แม่เทพธิดา ข้าพเจ้าจะทำตามคำของท่านที่ได้กล่าวกับข้าพเจ้า แม่เทพธิดา ท่านเป็นผู้ปรารถนาประโยชน์ มุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้า พระโพธิสัตว์ตรัสถามนายสารถีว่า นายสารถี ท่านจะรีบขุดหลุมไปทำไมหนอ สหายเอ๋ย เราถามท่านแล้ว ท่านจงบอกเรา ท่านจะทำประโยชน์อะไรกับหลุมเล่า สุนันทสารถีได้ฟังคำนั้น ขุดหลุมไม่ได้เงยหน้าดูจึงกราบทูลว่า พระโอรสของพระราชาเป็นใบ้และเป็นง่อยเปลี้ยขาดความสำนึก พระราชาตรัสสั่งข้าพเจ้าว่า ควรฝังลูกเราไว้ในป่าช้า พระเตมีโพธิสัตว์ตรัสกับสุนันทสารถีว่า นายสารถี เราไม่ได้เป็นคนหนวก คนใบ้ คนเปลี้ย และไม่ได้เป็นคนบกพร่อง ถ้าท่านพึงฝังเราไว้ในป่า ชื่อว่าพึงทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ท่านจงดูขา แขนและฟังภาษิตของเรา ถ้าท่านพึงฝังเราไว้ในป่า ชื่อว่าพึงทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม สุนันทสารถีไม่รู้จึงกราบทูลว่า ท่านเป็นเทวดา คนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะปุรินทะ ท่านเป็นใครหรือเป็นบุตรของใคร พวกเราจะรู้จักท่านได้อย่างไร พระเตมีโพธิสัตว์เมื่อแสดงตนให้ปรากฏ แสดงธรรมแก่สุนันทสารถีนั้นจึงตรัสว่า เราไม่ใช่เทวดามิใช่คนธรรพ์ ทั้งมิใช่ท้าวสักกะปุรินทะ เราเป็นผู้ที่ท่านจะฝังในหลุม เป็นโอรสของพระเจ้ากาสี เราเป็นโอรสของพระราชา องค์ที่ท่านเข้าไปพึ่งบารมีเลี้ยงชีพอยู่เสมอ นายสารถี ถ้าท่านพึงฝังเราไว้ในป่า ชื่อว่าพึงทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม บุคคลพึงนั่งหรือนอนที่ร่มแห่งต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะคนผู้ประทุษร้ายมิตร ชื่อว่าเป็นคนเลวทราม พระราชาก็เหมือนต้นไม้ เราก็เป็นเหมือนกิ่งไม้ ข้าแต่มหาราช นายสารถีเป็นเหมือนคนผู้อาศัยร่มไม้ นายสารถีถ้าท่านฝังเราไว้ในป่า ชื่อว่าพึงทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม พระเตมีโพธิสัตว์ปรารภคาถาบูชามิตร10คาถาว่า ผู้ใดไม่ประทุษร้ายมิตรผู้นั้นพรากจากเรือนของตนแล้วย่อมมีอาหารสมบูรณ์คนเป็นอันมากย่อมเข้าไปพึ่งพาผู้นั้นเลี้ยงชีพ คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรจะไปสู่ชนบทนิคมและราชธานีใดๆก็เป็นผู้อัญชนทั้งหลายในชนบทนิคมและราชธานีนั้นๆบูชาไปทุกแห่งหน คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรไม่มีพวกโจรข่มเหง พระมหากษัตริย์ก็ไม่ทรงดูหมิ่น ย่อมข้ามชนะศัตรูทั้งปวงได้ คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรไม่โกรธเคืองใครๆมาสู่เรือนของตน ย่อมเป็นผู้ที่มหาชนยินดีต้อนรับในที่ประชุม และเป็นคนชั้นสูงของหมู่ญาติ คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรสักการะคนอื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้ที่คนอื่นสักการะตอบ เคารพคนอื่นแล้วก็มีคนอื่นเคารพตอบ เป็นผู้อันเขาสรรเสริญเกียรติคุณ คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรบูชาผู้อื่นย่อมได้รับการบูชาตอบ ไหว้ผู้อื่นย่อมได้รับการไหว้ตอบ ทั้งได้รับอิสริยยศและเกียรติ คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟ ย่อมรุ่งโรจน์เหมือนเทวดาเป็นผู้อันสิริไม่ทอดทิ้ง คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรย่อมมีโคทั้งหลายตกลูกมาก พืชที่หว่านลงในนาย่อมงอกงาม ย่อมได้บริโภคผลของพืชทั้งหลายที่หว่านไว้แล้ว คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรพลัดตกจากเหวภูเขาพลาดตกต้นไม้หรือเคลื่อนจากภพย่อมได้ที่พึ่ง คนผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรศัตรูทั้งหลายจะระรานไม่ได้ เหมือนลมระรานต้นไทรที่มีรากและลำต้นงอกงามแล้วไม่ได้ สุนันทสารถีประคองอัญชลีทูลวิงวอนว่า ข้าแต่พระราชโอรสเชิญเสด็จเถิดกระหม่อมจักนำพระองค์เสด็จกลับไปยังราชมณเฑียรของพระองค์ เชิญพระองค์เถลิงถวัลย์ราชสมบัติเถิดพระเจ้าค่ะ พระองค์จักทรงทำอะไรในป่าได้เล่า ลำดับนั้นพระเตมีโพธิสัตว์จึงตรัสกับนายสุนันทสารถีนั้นว่า นายสารถีพอทีสำหรับเราด้วยราชสมบัตินั้น พระญาติทั้งหลายหรือทรัพย์ทั้งหลายที่เราจะพึงได้ด้วยการประพฤติอันไม่ชอบธรรม สุนันทสารถีกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชโอรสพระองค์เสด็จไปจากที่นี้แล้วทำให้ข้าพระองค์ได้รับรางวัล เมื่อพระองค์เสด็จกลับไปพระบิดาและพระมารดาพึงพระราชทานรางวัลให้แก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชโอรสเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วพระสนมกำนันในพระกุมารแพทย์และพราหมณ์เหล่านั้นจะพึงดีใจให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชโอรสเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถและกองพลราบแม้เหล่านั้นจะพากันดีใจให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชโอรสเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วชาวชนบทและชาวนิคมผู้มีธัญญาหารมากจะมาประชุมกันให้เครื่องบรรณาการแก่ข้าพระองค์ พระเตมีโพธิสัตว์ตรัสว่า เราเป็นผู้อันพระบิดาและพระมารดาชาวแคว้นชาวนิคมและกุมารทั้งปวงสละแล้ว เราไม่มีเรือนของตน เราเป็นผู้อันพระมารดาทรงอนุญาตแล้วและพระบิดาก็ทรงสละขาดแล้วออกไปบวชอยู่ในป่าแต่ลำพัง เราไม่พึงปรารถนากามทั้งหลาย พระเตมีโพธิสัตว์เมื่อจะเปล่งอุทานด้วยกำลังปีติจึงตรัสว่า ความหวังผลของเหล่าชนผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่ เรามีพรหมจรรย์ผลิตผลแล้ว นายสารถีท่านจงรู้ไว้อย่างนี้เถิด อันหนึ่งประโยชน์โดยชอบของเหล่าชนผู้ไม่รีบร้อนย่อมผลิตผลโดยแท้ เรามีพรหมจรรย์ผลิตผลแล้วออกบวชแล้วย่อมไม่มีภัยแต่ที่ไหนไหน นายสุนันทสารถีกราบทูลว่า พระองค์เป็นผู้มีพระวาจาไพเราะมีพระดำรัสสละสลวยอย่างนี้ เพราะเหตุไรพระองค์จึงไม่ตรัสในสำนักของพระบิดาและพระมารดาในเวลานั้น ลำดับนั้นพระเตมีโพธิสัตว์จึงตรัสว่า เราเป็นคนง่อยเปลี้ยเพราะไม่มีข้อต่อก็หาไม่ได้ เป็นคนหนวกเพราะไม่มีโสตประสาทก็หาไม่ได้ เป็นคนใบ้เพราะไม่มีชิวหาประสาทก็หาไม่ได้ ท่านอย่าเข้าใจว่าเราเป็นใบ้ เราระลึกชาติก่อนที่เราเสวยราชสมบัติได้ เราได้เสวยราชสมบัติในครั้งนั้นแล้วต้องไปตกนรกอันแสนสาหัส เราได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้น20 ปี แล้วต้องไปหมกไหมอยู่ในนรกถึง 80,000 ปี เรากลัวจะต้องได้เสวยราชสมบัตินั้น จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอชนทั้งหลายอย่าได้อภิเษกเราไว้ในราชสมบัติเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่พูดในสำนักของพระบิดาและพระมารดาในกาลนั้น พระบิดาทรงอุ้มเราให้นั่งบนพระเพลาแล้วตรัสพิพากษาว่า ท่านทั้งหลายจงฆ่าโจรคนหนึ่ง จงจองจำโจรอีกคนหนึ่งไว้ในเรือนจำ จงเอาหอกแทงโจรคนหนึ่งแล้วราดด้วยน้ำกรด จงเสียบโจรคนหนึ่งบนหลาว พระบิดาตรัสพิพากษาอรรถคดีแก่มหาชนนั้นด้วยประการฉนี้ เราได้ฟังพระวาจาอันหยาบคายที่พระบิดาตรัสนั้น จึงกลัวต่อการเสวยราชสมบัติ เราไม่ได้เป็นคนใบ้ก็ทำเป็นเหมือนคนใบ้ มิได้เป็นคนง่อยเปลี้ยก็ทำเป็นเหมือนคนง่อยเปลี้ย เรากลิ้งเกลือกนอนจมอยู่ในอุจจาระและปัสสาวะของตน ชีวิตเป็นของยากเป็นของเล็กน้อยซ้ำประกอบไปด้วยทุกข์ ใครเล่าอาศัยชีวิตนี้แล้วพึงก่อเวรกับใครๆ ใครเล่าอาศัยชีวิตนี้แล้วพึงก่อเวรกับใครๆเพราะไม่ได้ปัญญาและเพราะไม่ได้เห็นธรรม ความหวังผลของเหล่าคนผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่ เรามีพรหมจรรย์ผลิตผลแล้ว นายสารถีท่านจงรู้ไว้อย่างนี้เถิด อันหนึ่งประโยชน์โดยชอบของเหล่าชนผู้ไม่รีบร้อนย่อมผลิตผลโดยแท้ เรามีพรหมจรรย์ผลิตผลแล้วออกบวชแล้วย่อมไม่มีภัยแต่ที่ไหนไหน นายสุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชโอรส แม้ข้าพระองค์ก็จักบวชในสำนักของพระองค์ ขอพระองค์โปรดตรัสอนุญาตให้ข้าพระองค์บวชด้วยเถิด ข้าพระองค์พอใจจะบวชพระเจ้าข้า พระเตมีโพธิสัตว์ตรัสว่า นายสารถีเรามอบรถให้ท่านแล้วท่านจงเป็นผู้ไม่มีหนี้ มาเถิดเพราะคนที่ไม่มีหนี้จึงจะบวชได้ พวกฤาษีทั้งหลายกล่าวสรรเสริญการบวชนั้น สุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นจึงกราบทูลว่า ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ข้าพระองค์ได้ทำตามพระดำรัสที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้ว ข้าพระองค์ทูลวิงวอนแล้ว ขอพระองค์ครวญทรงโปรดกระทำตามคำขอของข้าพระองค์เถิด ขอพระองค์จงประทับอยู่ณที่นี้จนกว่าข้าพระองค์จะทูลเชิญเสด็จพระราชามา พระบิดาของพระองค์ทอดพระเนตรแล้วจะพึงมีพระทัยอิ่มเอิบเป็นแน่ พระเตมีโพธิสัตว์ตรัสว่า นายสารถี เราจะทำตามคำของท่านที่กล่าวกับเรา แม้เราก็ปรารถนาจะเฝ้าพระบิดาของเราซึ่งเสด็จมาณที่นี้ ท่านจงกลับไปเถิดสหาย การที่ท่านได้ทูลพระญาติทั้งหลายด้วยเป็นการดี ท่านรับคำสั่งเราแล้วพึงกราบทูลการถวายบังคมพระมารดาและพระบิดาของเรา พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นจึงตรัสว่า นายสารถีจับพระบาททั้งสองของพระโพธิสัตว์นั้นแล้ว และทำประทักษิณพระองค์ก็ขึ้นรถบ่ายหน้าเข้าไปยังทวารพระราชวัง พระมารดาทอดพระเนตรเห็นรถว่างเปล่า กลับมาแต่นายสารถีคนเดียวจึงทรงกันแสง มีพระเนตรนองด้วยพระอสุชน ทอดพระเนตรดูนายสารถีนั้นอยู่ พระนางทรงเข้าพระทัยว่า นายสารถีฝังลูกของเราแล้วจึงกลับมา ลูกของเราถูกนายสารถีฝังไว้ในแผ่นดินกลบดินแล้วเป็นแน่ พวกศัตรูย่อมพากันยินดีพวกคนจองเวรต่างก็เอิบอิ่มเป็นแน่ เพราะเห็นนายสารถีฝังลูกของเรากลับมาแล้ว พระมารดาทอดพระเนตรเห็นรถอันว่างเปล่า กลับมาแต่นายสารถีคนเดียว มีพระเนตรนองด้วยพระอสุชนทรงกันแสงอยู่ตรัสถามนายสารถีนั้นว่า ลูกของเราเป็นคนใบ้จริงหรือเป็นคนง่อยเปลี้ยจริงหรือ ลูกของเราขณะที่ท่านจะฝังดินพูดอะไรบ้างหรือเปล่า นายสารถีขอท่านจงบอกเนื้อความนั้นแก่เราด้วยเถิด ลูกของเราเป็นคนใบ้เป็นคนง่อยเปลี้ย เมื่อท่านจะฝังลงดินกระดิกมือและเท้าอย่างไร เราถามแล้วขอท่านจงบอกเนื้อความนั้นแก่เราเถิด ลำดับนั้นนายสุนันทสารถีกราบทูลว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าขอได้โปรดพระราชทานอภัยโทษแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลตามที่ได้ยินและได้เห็นมาในสำนักของพระราชโอรส พระนางจันทาเทวีตรัสกับนายสุนันทสารถีนั้นว่า นายสารถีผู้สหาย เราให้อภัยโทษแก่ท่านท่านอย่าได้กลัวเลยจงพูดไปเถิดตามที่ท่านได้ยินหรือได้เห็นมาในสำนักของพระราชโอรส นายสุนันทสารถีกราบทูลว่า พระราชโอรสนั้นไม่ได้เป็นคนใบ้ไม่ได้เป็นคนง่อยเปลี้ย ยังมีพระดำรัสสละสลวยไพเราะ ได้ทราบว่าพระองค์ทรงกลัวต่อการครองราชสมบัติจึงได้ทำการลวงอย่างมากมาย พระองค์ทรงระลึกถึงชาติก่อนที่พระองค์เคยได้เสวยราชสมบัติ ครั้นได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้นแล้วต้องไปตกนรกอย่างแสนสาหัส พระองค์ได้เสวยราชสมบัติในกาลนั้น20 ปี แล้วต้องไปหมกไหมอยู่ในนรกถึง 80,000 ปี พระองค์ทรงกลัวต่อการเสวยราชสมบัติ จึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอชนทั้งหลายอย่าได้อภิเษกเราในราชสมบัติเลย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ตรัสในสำนักของพระบิดาและพระมารดาในกาลนั้น พระราชโอรสทรงถึงพร้อมด้วยองคาพยพ มีพระรูปสมบัติงดงามสมส่วน มีพระวาจาสละสลวยมีพระปัญญาทรงดำรงอยู่ในทางสวรรค์ ถ้าพระแม่เจ้าทรงพระประสงค์จะทอดพระเนตรพระราชโอรสของพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลเชิญเสด็จพระแม่เจ้าไปให้ถึงสถานที่ซึ่งเป็นที่ประทับของพระเตมี ฝ่ายพระเจ้ากาสีทรงสดับคำของนายสุนันทสารถี จึงดำรัสสั่งให้เรียกมหาเสนคุตตะมา รีบให้ตระเตรียมเสด็จตรัสว่า เจ้าหน้าที่ทั้งหลายจงเทียมรถเทียมม้าผูกเครื่องประดับช้างจงประโคมสังและบันเดาะตีกลองหน้าเดียวเถิด จงตีกลองสองหน้าและรำมนาอันไพเราะ ขอชาวนิคมจงตามเรามา เราจะไปให้โอวาทแก่พระโอรส ขอพระสนมกำนันในพระกุมารแพทย์และพราหมณ์ทั้งหลายจงรีบเทียมยาน เราจะไปให้โอวาทแก่พระโอรส ขอพวกกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถและกองพลราบจงรีบเทียมยาน เราจะไปให้โอวาทแก่พระโอรส ชาวชนบทและชาวนิคมมาประชุมพร้อมกันแล้วจงรีบเทียมยานเถิดเราจะไปให้โอวาทแก่พระโอรส พระบรมศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นจึงตรัสว่า นายสารถีจูงม้าสินทบที่มีฝีเท้าเร็ว เทียมเข้ากับราชรถขับมายังทวารพระราชวัง และกราบทูลว่าม้าเหล่านี้เทียมแล้วพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่าม้าอ้วนก็ไม่มีฝีเท้าเร็ว ม้าผอมก็ไม่มีเรี่ยวแรง จงเว้นทั้งม้าผอมและม้าอ้วนเสีย เลือกเทียมแต่ม้าที่สมบูรณ์ พระบรมศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นจึงตรัสว่า ลำดับนั้นพระราชารีบเสด็จขึ้นประทับม้าสินทบที่เทียมแล้ว ได้ตรัสกับนางชาววังว่า พวกเจ้าทั้งหมดจงตามเรามาเถิด พระราชาตรัสสั่งว่าจงตระเตรียมเครื่องราชกกุธภัณฑ์5อย่าง คือพัดวาลวีชนี อุณหิต พระขัน เศวตฉัตร และฉลองพระบาทที่ประดับตกแต่งด้วยทองคำขึ้นรถไปด้วย และต่อจากนั้นพระราชาตรัสสั่งให้นายสารถีนำทาง เสด็จเคลื่อนขบวนเข้าไปถึงสถานที่ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระเตมี ส่วนพระเตมีทอดพระเนตรเห็นพระบิดากำลังเสด็จมา ทรงรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพ ทรงแวดล้อมด้วยหมู่อำมาตย์จึงถวายพระพรว่า ขอถวายพระพรเสด็จพ่อ พระองค์ทรงสุขสบายดีหรือ ทรงพระสำราญดีหรือ ราชกัญญาทั้งปวงและพระมารดาของอาตมาภาพ ไม่มีพระโรคาพาธหรือ พระราชาตรัสตอบว่า ลูกรัก โยมสุขสบายดี ไม่มีโรคเบียดเบียน พระราชกัญญาทั้งปวงและพระมารดาของลูกรักก็ไม่มีโรคาพาธ ลำดับนั้น พระเตมีโพธิสัตว์ทูลถามพระราชาว่า ขอถวายพระพรเสด็จพ่อ มหาปพิธไม่ทรงเสวยน้ำจันทร์หรือ ไม่ทรงโปรดปรานการเสวยน้ำจันทร์หรือ พระทัยของพระองค์ทรงยินดีในสัจจะในธรรมและในทานหรือ พระราชาตรัสตอบว่า ลูกรัก โยมไม่ดื่มน้ำจันทร์และไม่โปรดปรานการดื่มน้ำจันทร์ ใจของโยมยังยินดีในสัจจะในธรรมและในทาน พระเตมีโพธิสัตว์ทูลถามว่า ขอถวายพระพรเสด็จพ่อ ราชภาณะของพระองค์ที่เขาเทียมแล้วมั่นคงหรือ ราชภาณะยังนำภาระไปได้ดีอยู่หรือ มหาบพิตร พยาธิที่จะเข้าไปแผดเผาพระสรีระของพระองค์ไม่มีหรือ พระราชาตรัสตอบว่า ภาณะมีม้าและโคเป็นต้นของโยมที่เทียมแล้วมั่นคง ราชภาณะก็ยังนำภาระไปได้ พยาธิที่เข้าไปแผดเผาสรีระของโยมก็ไม่มี พระเตมีโพธิสัตว์ทูลถามว่า ชุมชนแถบชายแดนของพระองค์ยังมั่งคั่งหรือ คามนิคมในท่ามกลางรัฐของพระองค์ยังเป็นที่อยู่แน่นหนามั่งคั่งอยู่หรือ ช้างหลวงและท้องพระคลังของพระองค์ยังบริบูรณ์ดีอยู่หรือ พระราชาตรัสตอบว่า ชุมชนแถบชายแดนของโยมยังมั่งคั่ง คามนิคมในท่ามกลางแคว้นก็ยังแน่นหนาดี ช้างหลวงและท้องพระคลังของโยมก็ยังคงบริบูรณ์ดีทุกอย่าง พระเตมีโพธิสัตว์ตรัสว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์เสด็จมาดีแล้วมิได้เสด็จมาร้าย ขอมหาดเล็กทั้งหลายจงจัดตั้งบัลลังก์ซึ่งเป็นที่ประทับนั่งถวายพระราชาเถิด เชิญประทับนั่งณเครื่องลาดใบไม้ที่เขาปูไว้เรียบร้อย ถวายมหาบพิตรณที่นี้เถิด จงทรงตักน้ำจากภาชนะนี้ล้างพระบาทของพระองค์เถิด ขอถวายพระพรมหาบพิตร ใบหมากเม่าของอาตมาภาพนี้เป็นของสุกไม่เค็ม พระองค์มาเป็นแขกของอาตมาภาพแล้วเชิญเสวยเถิด พระราชาตรัสว่า โยมไม่บริโภคใบหมากเม่า เพราะใบหมากเม่านี้ไม่ใช่อาหารของโยม โยมบริโภคข้าวสุกแห่งข้าวสาลีที่ปรุงด้วยเนื้ออันสะอาด พระราชาตรัสกับพระเตมีโพธิสัตว์แล้วจึงตรัสคาถาว่า ความน่าอัศจรรย์ปรากฏชัดเจนกับโยม เพราะได้เห็นลูกรักอยู่ในที่ลับแต่ผู้เดียว เพราะเหตุไรผิวพรรณของผู้บริโภคอาหารเช่นนี้จึงผ่องใสเล่า พระเตมีโพธิสัตว์เมื่อจะทูลพระราชานั้นจึงตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร อาตมาภาพจำวัดตามลำพังบนเครื่องลาดใบไม้ เพราะการจำวัดตามลำพังนั้น ผิวพรรณของอาตมาภาพจึงผ่องใส อันหนึ่ง อาตมาภาพไม่มีราชองครักษ์คาดกระบี่คอยป้องกัน เพราะการจำวัดตามลำพังของอาตมาภาพนั้น ผิวพรรณจึงผ่องใส ขอถวายพระพร อาตมาภาพไม่ได้เศร้าโศกถึงอารมณ์ที่ล่วงไปแล้ว ไม่ได้ปรารถนาอารมณ์ที่ยังไม่มาถึง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เพราะฉะนั้นผิวพรรณของอาตมาภาพจึงผ่องใส เพราะการปรารถนาอารมณ์ที่ยังไม่มาถึง เพราะเศร้าโศกถึงอารมณ์ที่ล่วงไปแล้ว ทั้งสองอย่างนี้ พวกคนพาลซูบซีดเหี่ยวแห้ง เหมือนไม้อ้อที่เขียวสดถูกถอนทิ้งไว้ ลำดับนั้น พระราชาทรงเชิญพระเตมีโพธิสัตว์ให้ครองราชสมบัติจึงตรัสว่า ลูกรัก โยมขอมอบกองพลช้าง กองพลม้า กองพลรถ กองพลราบ เหล่าทหารผูกโล่ และพระนิเวศที่น่ารื่นรมแก่ลูก โยมขอมอบพระสนมกำนันในผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง ลูกรักจงปกครองพระสนมกำนันในเหล่านั้น จงเป็นพระราชาของโยมทั้งหลาย หญิงทั้งสี่คนผู้ฉลาดในการฟ้อนรำและการขับร้อง ศึกษาดีแล้วในหน้าที่ของหญิงแม้อื่นๆ จักทำลูกรักให้รื่นรมในกามได้ ลูกจักทำอะไรในป่าเล่า โยมจักนำราชกัญญาจากพระราชาอื่นๆผู้ประดับดีแล้วมา ขอลูกรักให้กำเนิดพระโอรสในหญิงเหล่านั้นแล้วจึงบวชในภายหลังเถิด ลูกรักยังหนุ่มแน่นอยู่ในปฐมวัยผมดำสนิท จงครอบครองราชสมบัติก่อนเถิด ขอลูกจงมีความเจริญลูกจะทำอะไรในป่าเล่า พระเตมีโพธิสัตว์แสดงธรรมโปรดพระราชาว่า คนหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรจะเป็นคนหนุ่ม เพราะการบวชของคนหนุ่มฤาษีทั้งหลายสรรเสริญแล้ว คนหนุ่มควรประพฤติพรหมจรรย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ควรเป็นคนหนุ่ม อาตมาภาพจะประพฤติพรหมจรรย์ อาตมาภาพไม่ต้องการราชสมบัติ อาตมาภาพเห็นเด็กหนุ่มของท่านทั้งหลายผู้เรียกมารดาและบิดาซึ่งเป็นบุตรที่รักได้มาโดยยาก ยังไม่ทันถึงความแก่เลยก็ตายเสียแล้ว อาตมาภาพเห็นเด็กสาวของท่านทั้งหลายที่สวยสดงดงามสิ้นชีวิตเหมือนหน่อไม้ไผ่ที่ถูกถอน จริงอยู่จะเป็นชายหรือหญิงก็ตามแม้ยังหนุ่มสาวก็ตายเพราะฉะนั้นใครเล่าจะพึงวางใจในชีวิตนั้นได้ว่าเรายังเป็นหนุ่มสาว อายุของคนเป็นของน้อยเพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป เปรียบเหมือนอายุของฝูงปลาในน้ำน้อย ความเป็นหนุ่มสาวในวัยนั้นจักทำอะไรได้ สัตว์โลกถูกครอบงำและถูกรุมล้อมอยู่เป็นนิจ เมื่อราตรีทั้งหลายทำอายุวันนะและกำลังของเหล่าสัตว์ให้สิ้นไปเป็นไปอยู่ มหาบพิตรจะอภิเษกอาตมาภาพในราชสมบัติทำไม พระราชาตรัสว่า สัตว์โลกถูกอะไรครอบงำและถูกอะไรรุมล้อมไว้ อะไรชื่อว่าราตรีที่ทำอายุวันนะและกำลังของเหล่าสัตว์ให้สิ้นไปเป็นไปอยู่ โยมถามแล้วขอลูกรักจงบอกข้อนั้นแก่โยมเถิด พระเตมีโพธิสัตว์ทูลว่า สัตว์โลกถูกความตายครอบงำและถูกความแก่รุมล้อมไว้ วันคืนที่ชื่อว่าทำอายุวันนะและกำลังของเหล่าสัตว์ให้สิ้นไปก็เป็นไปอยู่ มหาบพิตรขอจงทรงทราบอย่างนี้ขอถวายพระพร เมื่อเส้นด้ายที่เขากำลังทอ ช่างหูกทอไปได้เท่าใด ส่วนที่ต้องทอต่อไป โยมก็พึงทราบว่าเหลืออยู่น้อยเท่านั้นฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น ห้วงน้ำที่เต็มฝั่งเมื่อไหลไปย่อมไม่ไหลกลับฉันใด อายุของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อผ่านไปก็ย่อมไม่หวนกลับคืนฉันนั้น ห้วงน้ำที่เต็มฝั่งย่อมพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้หักโค่นไปฉันใด สัตว์ทั้งปวงย่อมถูกชราและมรณะพัดพาไปฉันนั้น พระราชาสดับธรรมกถาของพระเตมีโพธิสัตว์แล้ว จะเชิญให้ครองราชสมบัติอีกจึงตรัสว่า ลูกเอ๋ยโยมขอมอบกองพลช้างกองพลม้ากองพลรถกองพลราบเหล่าทหารผูกโล่และพระราชนิเวศที่น่ารื่นรมแก่ลูก อันหนึ่งโยมขอมอบพระสนมกำนันใน ผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง ลูกเอ๋ยจงปกครองพระสนมกำนันในเหล่านั้น ลูกจักเป็นพระราชาของโยมทั้งหลาย หญิงทั้งสี่คนผู้ฉลาดในการฟ้อนรำและการขับร้อง ศึกษาดีแล้วในหน้าที่ของหญิงอื่นๆ จักทำลูกรักให้รื่นรมในกามได้ ลูกจะทำอะไรในป่าเล่า โยมจักนำราชกัญญาจากพระราชาอื่นๆผู้ประดับแล้วมาให้แก่ลูก ลูกให้หญิงเหล่านั้นกำเนิดพระโอรสแล้วจึงบวชในภายหลังเถิด ลูกยังหนุ่มแน่นอยู่ในปฐมวัยมีผมดำสนิท จงครอบครองราชสมบัติก่อนเถิด ขอลูกจงมีความเจริญ ลูกจะทำอะไรในป่าเล่า ลูกเอ๋ยโยมขอมอบช้างหลวงพระคลัง ภาณะ พลนิกายและพระราชนิเวศอันน่ารื่นรมแก่ลูก ลูกจงแวดล้อมด้วยแวดวงราชกัญญาที่งามพร้อม จงแวดล้อมด้วยหมู่พระสนมกำนันใน จงครอบครองราชสมบัติก่อนเถิด ขอลูกจงมีความเจริญ ลูกจะทำอะไรในป่าเล่า พระเตมีโพธิสัตว์เมื่อจะประกาศความที่ตนไม่ปรารถนาราชสมบัติจึงทูลว่า มหาบพิตรจะให้อัตมาภาพเสื่อมไปเพราะทรัพย์ทำไม บุคคลจักตายเพราะพัญญาทำไม ประโยชน์อะไรด้วยความเป็นหนุ่มสาวที่แก่เฒ่าเพราะถูกชราครอบงำในโลกสันนิวาสที่มีชราและมรณะเป็นธรรมดานั้น จะเพลิดเพลินไปทำไม จะเล่นหัวไปทำไม จะยินดีไปทำไม จะแสวงหาทรัพย์ไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรด้วยลูกและเมียแก่อาตมาภาพ อาตมาภาพเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากเครื่องผูกขอถวายพระพร มัจจุราชย่อมไม่ย่ำยีอาตมภาพผู้รู้ชัดอย่างนี้ว่า เมื่อบุคคลถูกมัจจุราชครอบงำแล้วจะยินดีไปทำไม จะแสวงหาทรัพย์ไปทำไม ภัยของผลไม้ที่สุกแล้วทั้งหลายย่อมมีเพราะหล่นลงเป็นนิจฉันใด ภัยของเหล่าสัตว์ผู้เกิดมาแล้วย่อมมีความตายอยู่เป็นนิจฉันนั้น คนเป็นจำนวนมากที่ได้พบกันในตอนเช้า ตกตอนเย็นบางพวกก็ไม่เห็นกัน คนเป็นจำนวนมากที่ได้พบกันในตอนเย็น ตกตอนเช้าบางพวกก็ไม่เห็นกัน ควรรีบทำความเพียรเสียแต่ในวันนี้ ใครเล่าจะพึงรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะความผ่อนผันของมัจจุราชที่มีเสนาหมู่ใหญ่นั้น ไม่มีแก่เราทั้งหลายเลย พวกโจรย่อมปรารถนาทรัพย์ มหาบพิตรอาตมาภาพเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากเครื่องผูก เชิญมหาบพิตรเสด็จกลับไปเถิด อาตมาภาพไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัติขอถวายพระพร เตมิยชาดกที่1จบ